มาเป็นลำกันเลยทีเดียวครับ นี่คือ OPPO Find X9 Pro Smartphone กล้อง Hasselblad ตีบวกด้วย OPPO Hasselblad Teleconverter ที่จะมอบประสบการณ์ระยะซูม 230 มิลลิเมตรหรือระยะ 10 เท่าแบบ Optical ที่คมที่สุดจาก OPPO พร้อมซูมได้ไกลสุดถึงระยะ 200 เท่า ส่วนใครไม่อยากติดบ้องก็โหดไม่แพ้ใครครับ กับกล้องเลนส์หลัก 50 เมกะพิกเซล f 1.5 Ultra Wide 50 เมกะพิกเซล f 2.0 มุมมองความกว้าง 120 องศา และกล้อง Telephoto ตัวชูโรง 200 เมกะพิกเซล f 2.1 ระยะ 3 เท่า สามารถซูมได้ไกลสุดถึง 120 เท่า พร้อมให้ทุกเลนส์มีสีสันที่เที่ยงตรงในทุกสภาพแสง ด้วย Color Spectrum Sensor และอีกจุดเด่นของกล้อง Hasselblad ต้องนี่เลย XPan Mode อัปเกรด film look มาให้เลือกมากขึ้น เหมือนเราได้พกกล้องตัวหลักแสนของ Hasselblad ในไซส์ขนาดย่อมกับ OPPO Find X9 Pro นี่แหละ Smartphone ที่สร้างมาเพื่อความคมชัด